บักตันหมอเนี่ยเอาพะลุเข้าไปโอ้ย ไหวบ่ล่ะ
ไหวไหว แข็งแรงนะเฮ้ย
เบอร์แข็งมาเออ
เออแล้วก็
ครับสวัสดีครับช่วงนี้ก็ มี FC ที่มาเยี่ยมบ้านครับ มาจากกรุงเทพทางชลบุรีครับวันนี้มาจากสองโมงครับ
เออสองคณะมาเจอกัน
นี่ครับนี่วันนี้ก็มากินข้าวกินน้ำนิดๆน้อยๆครับนะครับ
เออ
ขึ้นมา มาเยี่ยมมาเยือนครับ
เออ
ก็ดีใจหลายครับขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง
ละไล่ไปผมเบิ่งรถเป็นบ้านรถยัง
นี่ครับ วันนี้ก็เพิ่นก็
ได้
กินข้าวก็
ได้ จะได้เวลาคิดพอดีเป็นคลิปพอดี
แล้วล่ะครับ เพิ่นก็นั่งเล่นน้ำกันนี่เนี่ย
เออ อันนี้ป๋ามาจากไหนครับป๋า
นี่
สมุทรปราการ
โอ้โหอ่า
นี่ มาจากสมุทรปราการครับ
เออนี่คณะสมุทรปราการเนาะอ่าแล้วผมชลบุรี
ครับนี่ก็ว่าพระรามสามเหมือนกันพระราม
เออนี่พระรามสาม
ชลบุรี
ครับพระรามสามครับพระรามสาม
เออ เออ
มาหลายโมงเด้อ
เออ
ก็มานำกันครับวันนี้มาพอกันก็มาม่วนครับ
ครับ
เขาบอกสดกับเปิดเมื่อวาน
มาม่วนนำกันวันนี้
ลุงแกะ
อืม
เด็กบริษัทผมที่ทำงาน
ก็ดีใจหลายเด้อ
อ๋อ
ที่
เขาไปหาปูหาปลา
สามารถเยี่ยมมาเยือนฮอดบ้าน
อืม
ผมอ่ะคุณหมอผมอยากไปเที่ยวน้ำชี
อืม อืม
อยากไปเห็นอะไรนะ ลูกบันดันนะพ่อใหญ่เต็ม ทาง ตะฝั่งอ่ะเราก็เรียกฝั่งใช่ป่ะ
ป๋าไปพายเรือไหมเนี่ยไปไหมข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เออ
พายไม่เป็น
เออเดี๋ยวค่อยเขาพายให้
ไม่
แล้วให้ทำเป็นเรือล่มแล้วให้แกว่ายน้ำ
โอ้ยตาย
จะว่ายไหวไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เสีย
ว่ายเป็นป่ะ
ว่ายไม่เป็น
ก็ปล่อยให้จมเลย
เออ
เออ
<laughs> เสียดายเนาะคันมีเวลาจากมือหนึ่งสิพาไปขี่เรือ
เออ เออ
ล่องเรือเล่นเต้น เรือหลาย
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวมันก็จะมา
เออ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเอาหลานนี่แหละมา
เออ
ถึงลงไปซี่ก็ได้ไปไปแม่น้ำซี่ก็ได้
เดี๋ยวบอกผมด้วยนะ เดี๋ยวบอกผมด้วยนะ
มันเวลาสองวันนะคุณหมอ
ก็คือส่วนมากผมว่างๆเสาร์อาทิตย์เออ
เกี่ยวข้าวผมก็ถ้ามีเวลากันวิ่งจากกรุงเทพมารับลุงแกะไปเลย
เออ
ไปด้วยกันค้ากลับก็จะมาส่งแล้วกลับอย่างเงี้ย
อืมโอเค
เพราะว่าผมทำเองทำนา
อ๋อนี่นี่เครื่องกดไลค์เหรอ
อืม เนี่ย
เออ
เรื่องถ่าย YouTube
เออ
นี่แหละก็ถ่ายที่เราดูเขาอะ
เออนี่แหละแล้วป๋าก็จะอยู่ในโลก นั่นแหละ
โซเชียลเลย
เออ
เออ
ไปอีกนานแสนนาน
เออ
แล้วแล้วอย่างนี้ใครๆก็เปิดดูได้
ก็ได้เลย
ได้
ได้ครับ
พิมพ์พิมพ์ชื่อว่าอีสานบ้านโนนขึ้นเขาเลย
เออแค่นั้นแหละ
ไม่จะให้ไอ้ลูกสาวมาเปิดดูไง
เออ อ่า
เออ
อ่าอ่า อ่าอะไรแหละเออ
โทษนะ
เออไม่เป็นไร
มันโนนนะ
แล้วเราเวลาเปิดอย่างนี้ต้องเปิดยังไงเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวโทรศัพท์
เอาก็เปิดให้ เฮียดูตอนนั้นไง
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่จะเข้าถึงไอ้เนี่ย
อ๋อ YouTube YouTube ก็เรียก YouTube
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยบอกเนี่ย YouTube นะสีแดงๆอ่ะกดปุ๊บ มันจะชื่อมาเออเนี่ย เดี๋ยวก็ดูเอาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเอาดิ
เมมเมมชื่อเข้าไป
เออเนี่ยอีสานบ้านโนนเนี่ยผมไม่ได้ดูมันจะ
อืม เขียนชื่อเขา
มันจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือเรายังไม่ได้ดูเรากดปุ๊บ เนี่ยลุงแกะไปหาเนี่ยเนี่ย โคตรหมานตกเบ็ดปลาที่เขื่อนยางน้ำโยกแรงมากเลยยังไม่ได้ดูนะเพราะว่าผมมาบ้านไงยังไม่ได้เปิดดูถ้าทำงานผมจะเปิดดูเลยโปรดดิโปรดดูเออโปรดเปิดดูแล้วก็แชร์เขาด้วย
อืม อืม
แชร์ทั้งยังก่อน YouTube ก็แชร์ไลน์ก็แชร์
อืมเออเออเออ
เนี่ยแกได้เท่าไหร่แล้ว
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตาม
อืม
อืมเออใช่กด
กดติดตามด้วย
พอเขากดแชร์ก็พอแล้วติดตามไม่ต้องเลย
กระดิ่ง อืม
เนี่ยเราจะเปิดดูเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งมาเปิดดู
พอเรากดติดตามแล้วก็
เนี่ยแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแล้ว
พอไม่ต้องกดอีก
ก็ปิดก่อนก็ได้
เอาให้จบคลิปเลยพอลุงไอ้
เออเออเออ
เดี๋ยวถ่ายป่าแยงบ้าง เออเดี๋ยวว่าถ่าย
เอาเอา
ไปยาวๆเหรอ
รถถ่ายส่งแขกบ้างอะไรเงี้ยได้แล้วล่ะ
เออ
เนี่ย
ตามเพิ่นนี่แหล้วนี่เพิ่นเอามาแต่บ้าน
แต่จะว่ามันคือหน่วยใหญ่
เนี่ย
อืม
มันเรียกเอาเอาจากแซง
เอาหลายดอกเอาไป บ้านไปกรุงเทพ
หน่วย
อยู่หน้าพอลุงเราไปเห็นหน้าผมอยู่
อยู่หน้านั่นนี่
ครับต้นอยู่หน้าต้นอยู่ข้างคลองเหรอพ่อไงเออพอลุง
หน่วยลายบ่
หลายแก้บ่เลยกินบ่ทัน
แก มีคนกินบ่
มีแล้วมันอันลูกหลานไป
มันสูงบ่
สูงเขาก็ปีนได้คือเก่า
เออแม่นอยู่พวกเขานี่ก็ปีนได้นะ
มันเอาไปขาย สุกก็มีสุกเขาก็เฮ็ดขนมตาล
แม่น
บักตาลหมอเนี่ยเอาพะลุงเข้าไปโอ้ย ไหวบ่ล่ะ
ไหวไหว แข็งแรงนะเฮ้ย
เบอร์แข็งว่าบ่
เป็นไรป๋าเดี๋ยวมีโอกาสได้ไป
ครับครับ
วันนี้ก็
ครับ
เนี่ยผมก็อยากรอเจอเหมือนกันอย่างรู้ตรงนะอยากรอเจอเพราะว่า
อืม
พ่อพ่อว่าผู้ใหญ่คำตาจะมาเออผมก็ไม่เคยเห็นเนี่ยเคยแต่คำพูด
เอาละ เห็นในคลิป เหรอ
เห็นเออเห็นแล้วว่าคำพูด
ในรูปไม่เห็นไหมใน YouTube ไม่เห็น
ไม่เห็น
เนี่ยแกถ่ายหมดเลยไอ้เนี่ย
ออกแล้วเนี่ย ออกแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยผมวิ่งหนีไม่ให้แกถ่าย เอาบอกบ้าไปใส่ละ
ไปนอน
นอนนอนไปฝั่งนู้น
เออนน
นี่ผมพาโชเฟอร์ไปพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ
ครับตอนนี้ก็ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็สิกลับบ้านแล้วครับ อืมตอนนี้กลับบ้าน
ครับนะครับบ้านนี้ครับ
ครับครับ
เขา
ขอให้โชคดีมีความสุขเลยเด้อเดินทางตลัอดปลอดภัยครับ
คร บขอบคุณครับ มีโอกาสก็จะมา
นี่
รถไทย
<laughs> เกิดจะลืมรองเท้าเหรอ
ครับมื้อนี้ก็
ไม่เด้
เพิ่นสิกลับบ้านแล้วเด้อครับนี่ อืมเพิ่นก็ มาเยี่ยมมาเยี่ยมฮอดบ้านเพิ่นนี่ครับ หมดเวลา เที่ยงแล้วบ่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว เพื่อจะกลับบ้านครับขอให้เพิ่นเดินทางโดย
ห้าโมงยี่สิบ
สวัสดีภาพ
สวัสดิภาพตลอดปลอดภัยครับถึงจุดหมายปลายทางเด้อ นับมื้อนี้ก็
ครับครับ
อ้าว
ครับครับ
แล้วอะไรกล่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาฝากมาจาก
กล่องน้ำแข็งเหรอไอ้ที่
เออ
เดี๋ยว
ดีมีความสุขหลาย
ไอ้นางนางเอานี่ไปไว้ใช้ไอ้กระติกปลาเดี๋ยว ลาไปทางการก่อน อ๋อคุณอ๋อคุณหมอคนมาทายครับผม
เออมาถ่าย
เออ
เรื่องครับลุงเด้อ
ให้ฮะ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพ มันมันนั่นกับไม่ต้องไปใส่ดอกเบ็ดอ่ะ มีแห้งคนไปไปโชคดีอยู่ดีมีแห้ง
ไปเออไปไปไป ลืมไปยังแน่บ่มียังลืมหรอเนาะครับครับ ขอให้โชคดี ปลอดภัย